ะเร็งคร่าชีวิตณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าหมูป่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมดิวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะฮะของไทย PBS ออนไลน์นะครับรายงานว่าสื่อโซเชียลรวมถึงเพื่อนร่วมงานอาลัยผู้ว่าหมูป่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครับหลังจากที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชโดยที่ในวันนี้นะครับ21 มิถุนายน 2566 นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือว่าผู้ว่าหมูป่าเสียชีวิตแล้วนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งขณะอายุ 58 ปีครับโดยที่โลกออนไลน์ทั้งในแวดวงลูกศิษย์และก็เพื่อนร่วมงานจำนวนมากได้โพสต์ไว้อาลัยและก็ผู้ใช้ Facebook จิกมี่รัชพลงามกระบวนประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพระบุนะฮะว่า RIP ขอให้นายไปสู่ภพภูมิที่ดีครับอาลัยรักผู้ว่าหมูป่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ท่านถึงแก่อนิจกรรมวันนี้ 21 มิถุนายน 17 นาฬิกาที่โรงพยาบาลศิริราช ด้านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะผู้บังคับบัญชาให้ข้อมูลกับไทย PBS ว่านายณรงค์ศักดิ์เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่โรงพยาบาลศิริราชโดยญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุแต่ว่ายังไม่ทราบกำหนดการและก็รายละเอียดนะครับสำหรับผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศนะครับเมื่อครั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทำหน้าที่นะครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ช่วยเหลือเด็กและก็ผู้ฝึกสอนฟุตบอล 13 คนทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นเวลา 18 วันนะครับระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม 2561 โดยที่บทบาทการบัญชาการเหตุการณ์ตลอดเวลา 18 วันนั้นทำให้นายณรงค์ศักดิ์ได้รับการชื่นชมครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปและในปีเดียวกันนะครับนายณรงค์ศักดิ์ก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าพะเยาจากนั้นปี 2562 นะครับย้ายไปเป็นผู้ว่าลำปางและปี 2564 ก็ย้ายมาเป็นผู้ว่าปทุมธานีเริ่มลุยทำงานทันทีครับในวันแรกด้วยการประชุมสถานการณ์น้ำร่วมกับหน่วยราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับทางด้านของพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วครับอดีตผู้บัญชาการหน่วยพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิลก็ให้สัมภาษณ์กับไทย PBS ออนไลน์นะครับว่าได้รับทราบข่าวผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เสียชีวิตแล้วรู้สึกตกใจครับแล้วก็เสียดายในฐานะที่ว่าเคยร่วมงานกันในปฏิบัติการถ้ำหลวงได้เห็นวิสัยทัศน์และก็วิธีการแก้ไขปัญหาซึ่งพลเรือโทอาภากรก็กล่าวว่าที่ผ่านมาผู้ว่าหมูป่าได้ถ่ายทอดประสบการณ์วิธีการทำงานบทเรียนจากถ้ำหลวงที่ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือเด็กๆทีมฟุตบอลหมูป่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี 2565 ก็ทราบว่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ป่วยนะครับแล้วก็ได้พบพูดคุยการถ่ายทำสารคดีเพื่อให้เห็นความร่วมมือของทีมไทยในการทำงานกู้ภัยถ้ำหลวงจึงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ว่าด้วย ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับทางผู้ว่าแล้วก็รวมถึงครอบครัวของท่านผู้ว่ารวมถึงคนที่รักท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ด้วยนะครับ